ครับ เช้านี้มากู้ลอบอีกแล้วนะครับ ดูบรรยากาศเช้านะครับ ดวงอาทิตย์แพรมๆแล้วครับ พื้นที่นะครับ น้ำกำลังขึ้นเนาะกำลังท่วมเข้าไปหญ้า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าวันนี้ผมเอาลอบมาสองลูกเนาะ ย้ายมาจะมาดักให้ดูนะครับ หมายนี้นะครับ แต่ดักไปแล้วครับ อันนี้เป็นลอบกลมที่ผมเคยรีวิวให้ดูเนาะลอบกลม แปดเซนนะครับ มีหลัก ง่ายๆเลยครับเนี่ยป่าหญ้าหญ้าคาบางๆเนี่ยครับ ทีแรกผมจะเอาลูกใหญ่ดักนะครับแล้วน้ำมันตื้นน้ำมันตื้นลูกใหญ่ดักไม่ได้มันโผล่เยอะ ก็เลยต้องเอาลูกเล็กลงเนาะ เนี่ยครับปลามันก็จะเลาะๆมาเลาะๆมาเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยก็ดักได้ครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นช่อง เป็นช่องเราก็ถอนยาคานิดหน่อยครับแล้วก็วางเลยไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ปลานิลพวกนี้มันจะเข้าตามช่องครับ เราทำทางให้มันหน่อย เนี่ยเหมือนตรงนี้ที่ผมดักเนี่ยครับ เนี่ย มันก็จะเป็นเกาะยาคาเชื่อมมานะครับ เนี่ยผมก็ ถอนทำทางให้ทำทางให้มันหน่อยนึงครับ แล้วก็ไปดัก ผมมั่นใจเลยนะครับลูกเนี้ยเดี๋ยวดูรอบหน้าเดี๋ยวมาลุ้นกันผมว่ารอบนี้มีหลักกระพือครับ เนี่ยผมผมมั่นใจครับเดี๋ยวมาดูกันนะรอบหน้า คอยตามดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกู้รอบกัน เดี๋ยวดักลูกลูกนี้ก่อน อ่ะให้ดูลูกแรกกันครับ เมื่อกี้ก็ได้รีวิวลูกนั้นให้ดูไปนะครับคือลูกนั้นย้ายมาจาก ผมดักไว้ขอบบ่อแล้วปลาไม่ดีครับผมเลยย้ายมานะครับลูกนั้นที่มาที่รีวิวให้ดูเมื่อกี้เนาะ อันนี้เป็นลูกแรกนะครับ ว่าไม่มีตัวมันก็เข้าอยู่นะครับ เนี่ยมีอยู่สองตัวสามตัว ลอบกลมที่ย้ายมาเมื่อกี้นะครับ มาดู ลอบ ลูกนี้กัน เนี่ยครับ คือต้องจับ ตั้งขึ้นมาก่อนนะครับลอบลูกใหญ่มัน มันทำยากครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะทำไมจะต้องเอาลอบตั้งไว้ให้แล้วค่อยถ่ายให้ดูเนาะ พอมีครับ ไม่เยอะแต่มีตัวครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูลูกต่อไปเลยครับ มาดูลูกถัดมากันครับ อันนี้ก็หลังปิ่มน้ำนะครับ อันนี้เพิ่งย้ายมาไว้ใหม่นะครับลูกเนี้ย อุ๊ยมีชนอยู่ครับ ย้ายมายังไม่ได้กู้เลยนะครับเนี่ยเพิ่งจะกู้ รอบแรกนะครับ ย้ายมารอบก่อนเนาะ ดูพื้นที่ก่อนครับ เนี่ยครับ มันไม่สวยเราก็ทำให้มันสวยได้นะครับที่ดักอะ แต่เสียเวลาครับบอกเลย ถ้าไม่ถ้าไม่พยายามจริงๆก็ ไม่มีใครเขาดักกันหรอกครับตรงเนี้ย มันโล่งครับมันต้องทำเยอะ มาดูกันผมก็เสียเวลาไปพักใหญ่ทำตรงเนี้ย มันจะคุ้มค่าแรงไหม โอเคพอได้อยู่ครับ ใจสวยอยู่ครับ แต่ไม่เยอะนะครับ อ่ะ ยังพอได้อยู่ครับ อ่ะมาดูลูกถัดมากันครับ ลูกนี้ก็เป็นลูกที่ผมย้ายไม่ใช่ย้ายครับเป็นรอบใหม่นะครับ รอบใหม่ที่เพิ่งเอามาดักนะครับเหมือนกันกับลูกที่ผ่านมาลูกที่ผ่านมาเป็นเป็นรอบที่ย้ายมาเนาะแต่ลูกนี้เป็นรอบใหม่นะครับ ยังไม่ได้กู้นะครับเพิ่งดักไว้เมื่อรอบที่แล้ว จะมีไหมรอบใหม่แต่เป็นไม้แช่น้ำนะครับ เฮ้ยมีชนอยู่ครับมีชนอยู่ มีตัวไหมกี่ตัว นี่ครับ มันเป็นรอบเก้าเซนนะครับ มันก็จะคัดไซส์หน่อย หกตัวครับ อ่ะยังได้อยู่สวยๆอยู่ครับ อ่ะมาดูลูกต่อมากันครับ ลูกที่เคยเป็นไฮไลท์นะครับ แต่วันนี้จะมีไหม และไม่ค่อยชนเลยครับ วันนี้ยังไม่เจอไฮไลท์เลยนะครับ มี นิดๆหน่อยๆครับ ดู หมดแล้วมั้ง ใหม่อีกทีก็ย้ายครับปลาเนี่ย อ่ะยังพอมีตัว เดี๋ยวหาลูกไฮไลท์กันต่อไป อ่ะมาลุ้นรอบกลมกันครับ ไอโยกนี่ไม่ใช่ปลานะครับโยกเนี่ยคลื่น เนี่ยหลักโยกเนี่ย คลื่นนะครับ ลุ้นรอบกลมกันอ่ามีชนครับมีชน เฮ้ยยะยะ ยกขึ้นเลย หลายตัวอยู่ครับ ตัวไม่ค่อยโตครับ เดี๋ยวจะต้องปล่อยมีสองตัวครับต้องปล่อยครับ เอา เอาได้ก็เอาครับเอาไม่ได้ก็ปล่อย โอเค เหลือลูกเดียวครับลูกสุดท้ายเดี๋ยวไปลุ้นลูกสุดท้ายกันวันนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ อ่ะสรุปผลงานเลยครับ เมื่อกี้มากู้ลูกสุดท้ายแล้วนะครับไม่ได้ปลา ได้ตัวเล็กๆสองสามตัวก็เลยไม่ได้ถ่ายเนาะ เนี่ยครับผลงานวันนี้นะครับได้นิดหน่อยครับพอได้ วันนี้ได้ไม่เยอะครับ เข้าน้อยแต่ก็พอได้แก้ไขอยู่ครับ